สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เยาก็สิมาขอบคุณพี่แขกเนาะค่ะ พี่แขกเพิ่นได้โอนเงินเข้าบัญชีคุณพ่อไป 3,000 มื้อเช้านี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ส่งข้อความกับรูป <coughs> สลิปมาให้เนาะค่ะเนาะ เยาก็บ่มีคำสิเว้าค่ะพี่น้อง เยาก็ซึ้งในน้ำใจของเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นมีน้ำใจส่งเงินให้ โอนเงินให้เฒ่าพ่อเนาะค่ะ โดยที่บ่รับเห็ดจักดอกค่ะพี่น้อง ทีแรกเยาก็คิดว่าเพิ่นสิเอาเห็ดนำเนาะค่ะพี่น้อง มีพี่พี่เพื่อนๆก็ซอยมาหลายเนาะค่ะเนาะเยาก็บ่มีแนวตอบคุณเนาะค่ะ พี่น้องจ๋าเว้าตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เยาก็ได้คุยโทรศัพท์กับทางบ้าน แต่ว่าหังบ่ได้คุยกับเฒ่าพ่อเนาะค่ะ แต่ว่าได้คุยกับเจ้าของโทรศัพท์จ้ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่เยาเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ลาวใช้โทรศัพท์บ่เป็นเนาะค่ะ เพราะว่าลาวบ่ได้เรียนหนังสือเนาะค่ะเนาะ จักสิกดไปโตใด จักสิกดไปโตใดเนาะค่ะเนาะ กะถ้าให้คุณสาส่งเงินไปให้นี่ เพิ่นนี่ก็ว่าสิให้เพิ่นซื้อโทรศัพท์ แบบคุยเห็นหน้ากันเนาะ สิบ่ให้เพิ่นไปซื้อโทรศัพท์เนาะค่ะ เพราะว่าได้คุยกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยามใดก็ได้อาศัยตั้งแต่ท่าน อบต. เนาะค่ะ ท่านผู้ช่วยเนาะค่ะ ให้เพิ่นถือโทรศัพท์แล่นไปหาเฒ่าพ่อเนาะค่ะเนาะ เยาก็บ่ค่อยมีเหี่ยมีแฮงดอกค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เยาก็ช่วงนี้ยุ่งๆหลายๆอย่างค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ตอบกลับเพื่อนช้าเนาะค่ะเนาะ ลางคนตกเข้าไป 5 มื้อยังบ่ทันได้ตอบกลับเพิ่นอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ ต้องกราบขอโทษอีกเทื่อหนึ่งพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดเยาก็สิกลับไปพยายามเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันได้ออกข้างนอกดูค่ะพี่น้องเนาะค่ะ กะเทิงพ่อปู่ทางพี้กะป่วยเนาะค่ะ กะมีตั้งแต่แนวค่ะปีนี้เนาะค่ะเนาะ ปู่ทางพี้กะป่วย กะอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ปีที่แล้วพุ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วกะบัดทีนี้กะหมอเนาะค่ะ หมอเพิ่นกะโทรศัพท์มาเนาะค่ะ บอกว่าให้มาคุยกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับปู่เนาะค่ะเนาะ ว่าสิเอาปู่มาอยู่บ้านนำ หรือว่าสิเอาปู่ไปอยู่บ้านปู่ ปู่บอกว่าอยากเอาเยาหั้นไปดูแลเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่น บัดทีนี้ก็เลยต้องยุ่งยากกันหลายอย่างเนาะค่ะ บัดนี้ทั้งเอื้อย ทั้งเอื้อยของปู่ โอ้ย บ่แม่นทั้งเอื้อย ทั้งน้องของปู่ก็อยากดูแลปู่เนาะค่ะ บัดทีนี้แต่ทั้งแม่ย่าแท้ๆ แม่ย่าแท้ๆ เพิ่นเลิกทางกันกับปู่ตั้งแต่สมัยตั้งแต่แฟนเยาน้อยๆ พุ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าอยากให้ปู่มาอยู่พี้เนาะค่ะเนาะ ก็เว้ากันหลายเนาะค่ะ ได้ต้อง ยุ่งยาก ได้ออกข้างนอกดู๋ค่ะช่วงนี้ค่ะพี่น้อง เยาก็เลยได้ตอบคอมเมนต์ช้าไปนำเนาะค่ะเนาะ ปกติไอ้เรื่องการตอบคอมเมนต์เยาก็บ่เคยสิอยากช้าดอกค่ะพี่น้อง อย่างเยาอยากช้าแท้ๆ ก็อยากให้มันแค่ 2 มื้อเนาะค่ะ แล้วก็เยาก็สิมาขอบคุณพี่หนูเนาะค่ะ ขอบคุณน้องจ๊ะจ๋าพร้อมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่มาคอยปลอบใจ แล้วก็มาคอยให้กำลังใจเยาเนาะค่ะ เยาก็กราบขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่คอยให้กำลังใจเยาเสมอมาเนาะค่ะเนาะ แล้วเยาก็ต้องกราบขอโทษหลายๆ ที่เยาเว้า คือเยาเว้าบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะเนาะ ไอ้เรื่องอื่นนั่นเก่งโพดล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าหั้นเรื่องเว้าจั่งซี้ก็บ่ค่อยเป็นปานใดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วช่วงนี้เนาะค่ะ เยาก็เฮ็ดไปสามช่องเนาะค่ะ เฮ็ดเพราะหยังค่ะพี่น้อง เฮ็ดเพราะว่าต้องการรายได้เนาะค่ะเนาะ บอกตรงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ ต้องการรายได้เพิ่มเนาะค่ะ ถึงแม้สิบ่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่ามันมีรายได้จากยูทูบจั่งซี้ก็ยังดีกว่าบ่มีรายได้หยังจักอย่างเนาะค่ะเนาะ เยาก็เลยเร่งเฮ็ดทั้งสามช่องเลยเนาะค่ะพี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องช่องใหญ่ พี่น้องช่องน้อยเนาะค่ะ แม่นตามกลับไปช้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากลับไปทุกบ้านแน่นอนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ก็ยุ่งยากหลายอย่างช่วงนี้เนาะค่ะ ปู่ก็สิเอาหมามาให้ มาไว้พี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิได้ไปคุยให้มันเป็นจบเนาะค่ะ คือว่าสิเอาปู่มาอยู่พี้ แล้วต้องเฮ็ดจั่งใดกับเฮือนหลังนั้น หรือว่าคุยกันแล้วๆ กับญาติพี่น้อง ให้ตกลงปลงใจกันทุกอย่างพร้อมเนาะค่ะเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีแต่ปัญหาเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็สู้ๆ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดก็สู้ๆ คือเก่าเนาะค่ะ เยาก็พยายามเต็มที่ค่ะเนาะค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเว้ารวมเนาะ ถึงการขอบคุณพี่แขกเนาะค่ะ โอนเงินเข้าในบัญชี 3,000 เนาะค่ะ เยาก็ถึงบ่ค่อยมีเสียงเว้าปานใดดอกค่ะพี่น้องเนาะ เป็นสีเมื่อยๆ ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นสีเมื่อยๆ เพราะว่าบ่ได้ออกกำลังกายเลยช่วงนี้เนาะค่ะ บ่ได้เข้าโคก บ่ได้เข้าป่าเลยเนาะค่ะ อยู่แต่บ้าน แล้วก็ออกไปในเมืองจั่งซี้ มันเป็นอากาศที่บ่ค่อยบริสุทธิ์ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าไปในป่า ย่างสูบอากาศในป่านี่มันมีความสุข มันเฮ็ดให้เฮาตื่นเต้น แล้วก็ ให้เฮาย่างมีเหงื่อแตกเหงื่อแตนในจักหน่อยจั่งซี้ก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮา ผ่อนคลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นถามว่านอนเนาะค่ะเยานอนตั้งแต่5 โมงแลงเนาะค่ะพี่น้อง เที่ยงคืนตี 1ตี 2นี่เยาต้องลุกมาตอบคอมเมนต์ค่ะพี่น้องแต่มันก็บ่ทันเนาะค่ะเพราะว่า ปกติเยาก็ตอบไปเรื่อยๆเนาะเบิดมื้อ เนาะค่ะคันว่ามันนั่นเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันมี3ช่องเนาะค่ะเยาก็เลยตอบกลับไปซ่าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะก็เอาช่องน้อยไปนำเนาะค่ะเนาะ ช่องใหญ่ไปนำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ คลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เย้ากับ บ่อยากบอกหยังไปหลายๆโดนๆ <coughs> เพราะว่ามันบ่มีเสียงเว้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าหันได้เว้าเบิดมื้อ ได้เว้าอยู่เรื่อยๆก็ไคอยู่ค่ะพี่น้องเสียงมันก็สิ ปรับตัวเข้าทันเนาะค่ะเนาะ เย้าก็ กราบขอบพระคุณพี่แขกอีกเทื่อนึงค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณน้องจ๊ะจ๋ากราบขอบพระคุณพี่หนู เมียฝรั่งปอนปอน แล้วก็อีกช่องน้อยของเราก็ เก็บเห็ด ในต่างแดนกับสาวเขากระโดนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราอาจสิเปลี่ยนชื่อ มันไปเพราะบ่ทันได้เข้าไปเยี่ยมเราเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้บ่ทันได้ว่างอีหลีค่ะพี่น้องเนาะค่ะยังบ่ทันได้ว่างอีหลีค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิได้แล่นไปบ้าน เขาเอิ้นว่าบ้านแม่ย่าเนาะจังใดก็เอิ้นบ้านแม่ย่าละบ้านเฮามันก็สิเอิ้นแม่ย่านะเนาะแม่ย่าแม่ย่าน้อยเนาะ น้องของปู่เนาะ น้องสาวปู่ไปคุยกันเนาะค่ะร่วมญาติคุยกันแต่มื้อนี้เนาะค่ะคุยกันเรื่องปู่เนาะค่ะ ก็สิได้ไปบ่รู้ว่าสิไปโดนซ้ำใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิต้องได้ไปเนาะค่ะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิเอาหมามาให้อีกค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็ มีหมาอีกตัวนึงเนาะค่ะที่แบบว่า เจ้าของเพิ่นเสียเนาะค่ะเนาะบ่มีคนเบิ่งเนาะค่ะ ทางศูนย์ เพิ่นก็สิมาเช็คบ้านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเมื่อวานเพิ่นมาเช็คแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิมาเช็คแล้วก็สิเอาหมามาเบิ่งลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเย้าก็ต้องการมีหมู่ย่างในป่าคือกันเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นคลิปที่เว้ารวมเนาะค่ะ เว้ารวมถึงการขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณพี่แขกขอบคุณพี่หนูขอบคุณน้องจ๊ะจ๋า เนาะค่ะแล้วก็เว้ารวมถึง สถานการณ์ในช่วงนี้เนาะค่ะแล้วก็ ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะเย้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีหลีเนาะค่ะที่ตอบคอมเมนต์ช้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิกลับไปอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ ขอเว้าส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณและก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจ เพื่อนในโลกออนไลน์เนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ